ไทยหวานมากค่ะ
ฮะ
วาเลนไทน์หวานมาก
วาเลนไทน์หวานมาก
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
วาดภาพเองหรือเปล่าคะ
ครับ วาดภาพเองครับแต่ว่าเราก็อยากหาของขวัญให้เขาครับแต่ไม่รู้ว่าจะให้อะไรครับ ก็เลยไม่ซื้อครับวาดให้ดีกว่าครับเพราะจะซื้อแพงครับวาดไม่แพงครับ
พิเศษยังไงคะที่เราวาดให้
ครับ
พิเศษยังไงบ้างที่เราวาดให้
ผมเป็นคนวาดรูปไม่เป็นครับแล้วปกติก็ไม่ค่อยวาดรูปอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่า วันพิเศษวันหนึ่งเราวาดรูปให้เขาดีกว่าครับ อ๋อผมอยากทำโต๊ะขอโทษครับ ก็เลยวาดรูปให้เขาดีกว่าครับ
แต่ว่าในมีเขียนข้างท้ายด้วยว่ารัก
ครับ
คนก็ไปโฟกัสอุ้ยบอกรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก้อยหรือเปล่าก้อยบอกรักผมหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมของก้อยเขียนว่ารัก
ของก้อยบอกว่ารัก
ของผมก็มีหัวใจใช่ครับ
เขาบอกอะไรเราไหมว่าแบบ ยังไงบ้างอะไรเงี้ยความรู้สึกพอเรามอบให้เขาอะไรเงี้ย
ความ
นิกกี้ยืนตรงๆ
อ๋อโอเคได้ครับ ความรู้สึกครับมอบให้เขาเหรอ ก็ดีครับเพราะว่าเป็นวาเลนไทน์ครั้งแรกที่ได้อยู่กับเขาครับเพราะปีที่แล้วยังไม่เจอ ตอนนั้นนะ
อย่างที่เขาเขียนว่ารักเงี้ยพอเราได้อ่านเรารู้สึกยังไงเขาเคยบอกเราไหมคะเคย
ครับ
พูดกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเขียนวันนั้นเลย
เขาไม่เคยพูดครับเพิ่งมาเขียนวันนั้นแหละครับ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างคะได้ยินคำว่ารักจากเขาได้อ่านคำว่ารักจากเขาแล้ว
ครับก็ดีใจครับเพราะจริงๆครับทุกคนน่ารักอยู่แล้วครับน้องก้อยอ่ะ
อ่า
ก็รักอะเนาะ
ใช่ครับ
อย่างของขวัญค่ะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเพราะก้อยก็วาดรูปให้เหมือนกัน
ของขวัญไม่บังเอิญครับเพราะว่าเรามาเจอกันวันวาเลนไทน์ครับวันที่13ผมว่างทั้งวันผมก็ไปซื้อสีซื้อดินสอมาวาดรูปให้เขาครับแล้วมาเจอกันวันที่14บังเอิญพอดีแต่ว่าของผมมีแค่ดอกไม้กับวาดรูปครับแต่ว่าก้อยเนี่ยมีวาดรูปด้วยแล้วก็มีเสื้อผ้าตีกอล์ฟด้วยครับ
โอเคตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนคือรักกันแต่ว่ามีการเรื่องของสถานะอะไรอย่างนี้
ครับ
confirm หรือยังคะ
สถานะตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตกันเหมือนแบบว่าคนจีบกันนะ
อ่า
ถ้าเกิดภาษาดาราก็คือถ้าภาษาดารานะ
อ่ะ
ก็ คนที่สนิทที่สุด
ศึกษา
นี่คือภาษาดารา
เอาภาษาเราล่ะภาษาเรา
สุดที่รัก ภาษาผมเนี่ยสุดที่รัก
ก็เรียกแทนกันว่าที่รักอยู่แล้วปกติ
แล้วแต่บางครั้งครับถ้าอารมณ์ดีเขาก็มีเบบีมั่งมีแต่ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีก็เธอเฉยๆก็แล้วแต่อารมณ์เขาครับ
ความรักของเราครั้งนี้สดใสใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โลกเป็นสีชมพูทุกวันเลยไหม
ก็ทุกวันครับ
คือมันเหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วเพราะว่ารอคอยมาตั้งแต่กว่าเขาจะตอบรับอะไรเงี้ย
ครับ
รู้สึกยังไง คือมันสำเร็จแล้วอ่ะ
อ่า
ความรู้สึกอะพี่
จีบเขาสำเร็จแล้วอะรู้สึกยังไง
จีบติดแล้วอะไร
จริงๆเขาน่ารักมากๆเลยครับน้องก้อยอ่ะเขาน่ารักมากๆอยู่แล้ว
แต่หลายคนมองว่า
กล้องเยอะไม่รู้มองกล้องไหนเลยมองพี่ดีกว่า
พี่มองว่า พี่มองก็ได้
ผมจะมองกล้องไหน ไม่รู้มองกล้องไหนเขินกันเลยมองพี่ดีกว่า กล้องเยอะเกิน
เขามองว่าเราเปลี่ยนตัวเองเยอะเลยเพื่อก้อย
ครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากเพื่อก้อย
จริงๆผมไอ้มันตามวัยพี่มันตามวัยครับช่วงนี้ทำงานเยอะด้วยครับก็เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไม่ค่อยได้เกเรอะไรเท่าไหร่ครับ
เราโตขึ้นก็เลย
ใช่ครับ
ความรัก
ฮะ นิ่งขึ้นเหรอพี่ผมดูนิ่งขึ้นไหม
นี่ไง
ความรักหรือตัวก้อยไม่มีผลกับความรู้สึกเราเลยแบบว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วเพื่อผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็เปลี่ยนตัวเองนะพี่เพื่อเขาเราก็ไม่มีเที่ยวผับนะ เพราะว่าเขาสั่งปิดไง แต่นี่เขาเริ่มเปิดแล้วก็ยังไม่ได้ไปครับเราก็ไปหาความสุขแบบ ถ้าว่างอะไรเงี้ยก็ไปหาความสุขอย่างอื่นทำครับ
เขาบอก
ชวนเขาไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ย
ความเจ้าชู้เราไม่มีเหลือแล้ว
ไอ้นี่พูดเดี๋ยวก็นั่นอีกนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีแล้วก็เวลาถ่ายพวกรายการอะไรเงี้ยก็โดนตัวผู้หญิงน้อยลงครับ น้อยลง
ที่เราพยายามปรับเปลี่ยนให้เขาใช่ไหม
ก็พยายามปรับเปลี่ยนด้วยครับแล้วก็ผู้หญิงบางคนเขามีแฟนแล้วด้วยเราก็ไม่กล้าเล่นครับเดี๋ยวแฟนเขาด่า
แล้วเรากลัวเขาด้วยหรือเปล่า
เกรงใจครับคุณรถ ผมเกรงใจครับ
แต่มันก็บอกว่าก้อยเขาไม่ติดนะถ้าเกิดเรื่องทำงานอ่ะ
เขาไม่เคยติดเลยครับกับทำงานเขาให้เราเต็มที่ครับแต่เคยพูดทีนึงคือผมไม่เล่นมุกทะลึ่งไงแล้วเขาก็แค่พูดว่าโอเคแบบนี้เขาไม่ชอบนะอะไรเงี้ยแล้วโอเคเราก็รู้ทางเขาแล้วว่าถ้าเกิด18บวกมากๆเขาไม่ชอบแล้วก็ ไม่เล่นครับ
แสดงว่าการคบหากันครั้งนี้เรามีการตกลงกันว่าเอออันนั้นห้ามทำนะอันนี้ห้ามทำนะเรามีกันแบบ
คือเขาไม่เคยห้ามอะไรเลยครับจนวันหนึ่งมีแค่ไปเล่นมุกทะลึ่งแล้วเขาเห็นเขาแค่บอกว่าถ้าแบบเนี้ย เขาไม่ชอบนะ เราก็โอเครู้ว่าแบบนี้ไม่ชอบแต่อย่างอื่นก็ยังเล่นได้
เฮ้ยเหมือนเรายอมให้เขาทุกอย่างเลยนะ
อะไรพี่
เรายอมให้เขาทุกอย่างเลยอะ
เราก็ไม่ได้ยอมหรอกจริงๆเราถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็คงไม่ชอบแหละถ้าเกิดมองอ่ะอันนี้มันทะลึ่งไงบางอันนะมองกล้องโทษนะ
อย่างเวลาเขาไปแซวผู้ชมผู้ชายอย่างเงี้ยเรา
เวลาเขาล่ะ
ผมไม่เคยดูเลยไอรายการถ้าหนูรับเขาอ่ะผมไม่เคยดูเลยเพราะมาดูบางทีมีนะไปกอดไปอะไรเงี้ย หัวร้อนก็มีก็เลยไม่ดูดีกว่า บางครั้งดูแล้วหัวร้อนครับเคยดูแล้วหัวร้อนก็เลยเลิกดูดีกว่า
หึงเขาไหมคะ
ครับ
หึงเขาไหมคะ
ถ้าดูมีหึงแต่นี่ผมไม่ดูผมก็เลยไม่หึง
ตัดปัญหาไม่ดูไปเลย
ไม่ดูเลยไม่ดู YouTube เลย ใช่ครับ
คนนี้จริงจังเลยไหมคะ
จริงๆก็จริงจังทุกคนนะพี่ ใช่ไหมล่ะเราคบใครแล้วก็จริงจังหมดแหละ
หวังแต่งไหมคะคนนี้
นี่ไม่ได้ขี้โม้นะคบกับใครมันก็หวังแต่งหมดแหละ ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าเราไปได้นานแค่ไหนไง
แต่เราก็มีให้ของมีมูลค่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันตั้งแต่นาฬิกา
เราเปย์ไหมเราเปย์
จริงๆผมไม่ได้แค่ให้ของครับเขาให้ผมก็มีครับ บางอย่างเขาให้ผมแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นอะไรคะ
เสื้อ พวกเสื้อพวก เสื้อบอลอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นคนให้ของกันบ่อยใช่ไหม
ก็บางทีเขาก็รู้ว่าเราอยากได้อะไรเขาก็ไปแอบซื้อมา ให้เราครับ
มี moment โรแมนติกกันบ้างไหมฮะสองคน
โรแมนติกอะพี่
เออนี่ส่วนใหญ่จะโปกฮาใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยโรแมนติกเลี่ยนเลยดิ
โรแมนติกสุดของเราคืออะไรระหว่างสองคนที่คิดว่าถ้าโรแมนติกสุดแล้ว
โรแมนติกสุดเหรอ นวดให้มั้ง
นวดให้
น่าจะนวดให้
เออโอ้ยตายเลย
นวดเท้านวดอะไรเงี้ยบางทีเขาเมื่อยไง
นิกกี้อย่างแบบครอบครัวก็เจอกันแล้วเนาะคุณแม่เรากับคุณแม่น้องอะไรเงี้ยเออเจอกันแล้วเป็นยังไง
ครับ
เจอกันยังไงบ้างเออครอบครัวเจอกัน
ครอบครัวเจอกันหรือยังแล้วมี feedback ว่ายังไงบ้าง
อ๋อขอบคุณพี่มาก
ถ้าเจอแล้ว
ผมเจอแม่กับพ่อเขาบ่อยครับแต่ว่าวันที่แม่ผมไปเจอกับแม่เขาอะผมไม่ได้ไปครับแต่แม่เขาก็น่ารักครับน่ารักกับผมขึ้นเรื่อยๆครับ
แม่เขาไฟเขียวยังคะ
เขาก็ยังไม่ได้ไฟเขียวนะครับแต่เขาก็ดีกับเราขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนเจอเขาวันแรกเขาก็ยังนิ่งๆเพราะเขาดูข่าวเราเยอะไง แต่พอตอนหลังก็เริ่มดีขึ้นนะครับตรงนี้
แล้วอย่างพ่อเขาล่ะคะดุไหม
พ่อเขาน่ารักมากครับพ่อเขาน่ารักมากเพราะพ่อเขาไม่ค่อยดูทีวีครับก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นยังไงครับ
แสดงว่าตอนนี้ทำคะแนนกับแม่อยู่
ใช่ครับกับแม่แล้วก็พ่อเขาบ่อยครับ
บอกเหมือนก้อยก็บอกว่าแม่ก็ยอมรับในตัวนิกกี้แล้วแหละเข้าใจนิกกี้ในการทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับแม่เขาน่ารักมากครับเออ
ถือว่าผ่านด่านผู้ใหญ่ไปด่านหนึ่งแล้วเราเป็นยังไง
ใช่ครับพี่
ความรู้สึก
ความรู้สึกครับ
ใจชื้นขึ้นไหมพอผ่าน
ใจชื้นขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาเจอพ่อแม่เขายังเสียวๆครับแต่ตอนนี้เจอพ่อแม่เขาก็ชิลแล้วครับเหมือนเจอพ่อแม่ตัวเองครับ
แล้วถ้าทุกอย่างไปได้ดีค่ะมีวางแผนไหมว่าสักอายุเท่าไหร่จะมีข่าวดี
วางแผนเนี่ยจริงๆผมคิดว่าสัก35พี่ถ้าผมอยากแต่งงานนะตอนนี้ผม31 4 ปี น้องเขาเพิ่ง26เองไม่รีบหรอกผู้หญิงอะนะอีกแป๊บนึง
อันนี้คุยโทรศัพท์กันทุกวันไหมคะ
อะไรนะครับ
คุยโทรศัพท์กันทุกวันไหม
FaceTime มาทุกวันพี่
อ่า
เพราะความรักมันทำให้แบบดูหล่อดูแบบโอป้าใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอป้าเหรอนี่พจน์อานนท์ให้ไปฉีดฟิลเลอร์ครับ ก็เลยเป็นโอป้าครับ
เออ
ใช่ครับ
มีคนชมไหมว่าเออแบบหล่อขึ้นเพราะแบบความรักอะไรหรือเปล่า
หน้าตาสดใส
เหรอหน้าตาสดใสขึ้นแล้วครับ ใช่ครับเดี๋ยวใครอยากหน้าตาสดใสแนะนำเดี๋ยวพจน์อานนท์ชวนไปฉีดฟิลเลอร์ ผมฉีดไปทีนึงอะดีเลย
อ่ะถามเรื่องเพื่อนเราบ้าง แจ็คเลิกแฟน
ครับ ครับ
เหตุผลเราทราบไหมคะ
ไม่รู้เหตุผลนี่ไม่รู้เหตุผลจริงๆแต่ว่าแจ็คเขาก็ ปกติเขาไม่ดื่มนะ ปกติเขาไม่ดื่มแต่ว่าช่วงหลังๆมีแบบ FaceTime ดื่มแล้วโทรมาบอกรักอะไรเงี้ย แล้วก็เฮ้ยแปลกๆแล้วเว้ยปกติมันไม่ดื่มแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเลิกกับแฟนนะครับก็เพิ่งมารู้ตามข่าวที่เห็นเขาร้องไห้นะครับ
แล้วเรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างหลังจากแบบได้ทราบข่าวแล้ว
ใช่ครับ ให้กำลังใจเมื่อวานเพิ่งเจอครับเมื่อวานเพิ่งเจอจริงๆก็เจอกันบ่อยเพื่อนกันก็ไม่เป็นไรครับ
เขาหาย hurt หรือยังคะ
อะไรครับ
เขาหาย hurt หรือยัง
เขาไม่ได้บอกผมเลยว่าเขาหาย hurt ไหมอะ
แต่อาการที่เราเห็นอาการ
อาการนะครับ อาการถ้าอยู่กันสองคนก็ปกติครับ
อ่า
แต่ว่าถ้ากล้องมาก็จะ hurt นิดนึง
บางคนได้ถึงแจ็คอะค่ะ
เขาเลิกดื่ม แล้วก็วิดีโอคอลใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อก่อนนะเขาไม่เคยดื่มหรือว่าโทรมาบอกรักแต่ช่วงหลังอ่ะมีโทรมาบอกรักแล้วก็มีเมาๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพื่อนแบบว่า ผิดปกติแล้วก็เพิ่งมารู้พร้อมกับทุกคนนี่แหละครับว่าเขาเลิกกับแฟนครับ
พอเขาได้ถึงแจ็คเขาจะถึงความเจ้าชู้คิดว่าความเจ้าชู้มีผลไหมครับกับความรักครั้งนี้ของเขา
ไม่น่าเกี่ยวนะผมว่าเพราะว่าแจ็คเขาก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะแฟนเขาก็รับได้อะไรเงี้ย
ก็คือเราไม่รู้สาเหตุที่เขาเลิกกันเนาะ
ผมไม่รู้เพราะว่าผมบอกเขาแล้วว่าช่วยมาออก YouTube ผมหน่อยผมอยากถามเขาก็ไม่บอก
โอเค
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะพอนิกกี้เหนื่อยแล้ว
ผมครับพี่ดีครับ